พี่ไม่ได้ฟังเลยเชอฟังอยู่คนเดียว
อะไรมาแย่ง เปิดเปิดฉากกรี๊ดเลย
มามามา ไหนฉากกรีด เอ้ย
อย่าลืมกด subscribe ที่ช่อง Super Idol Studio แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะจอขอต้อนรับสู่ Super Idol Studio ค่ะเชลิลินค่ะ
ไอ้ดาวสตูดิโอ แล้วก็แชมป์โอปป้ารามคำแหงครับ
วันนี้เราจะมา พูดสิอุตส่าห์เว้นให้พูด
ทำอะไร
วันนี้มา reaction คลิปตัวเอง reaction ladyso ใช่
วันนี้เราจะมาทำอะไร Reaction ladyso อ่ะ
ฟังคนเดียว
เริ่มเลยแล้วกัน
เอาคลิปแรกไหม
คลิปแรกอ่ะ
คลิปแรกเชอยังไม่เคยดูเลย
ยังไม่เคยดู
เชื่อว่าใช่ คือคลิปแรกอะดูไปแค่อันนี้ อี พีหนึ่ง
อัน อันหนึ่งอะนะ
ใช่ หลังจากนั้นไม่เคยดูเลย
นี่คือคลิปแจ้งเกิดแล้วปะ
ใช่
คลิปแจ้งเกิด ladyso เลยใช่ปะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวดูนี้นี่เนี่ยไม่เคยดู
เป็นอะไรอ่ะ
ใครบอกว่านี่มันรถของคุณพี่รีบขอโทษเดี๋ยวนี้เลยนะ
อันนี้อันไหนอ่ะอันนี้ตอนไหน
คนอย่างพี่อ่ะไม่เคยขอโทษใคร
ขอโทษทีครับคุณหนูพอดีพ่อบ้านไม่ว่างเขาเลยให้ผมมาแทนครับ
ตอนไหนวะเนี่ย อี พีสี่ ไม่
ทำไม
ไม่เคย
เคยดูเหรอ
พี่บ้านถึงเอารถให้คนอื่นมาขับแบบนี้อะคะ
ดูไม่เคยดูเนี่ยดูครั้งแรก
ไม่น่าใช่นะครับคุณหนู
เคยดูวะ
เคยดูเคยดูหมดเลย
กุญแจรถก็อยู่ในเก๊นะครับ
ไม่เป็นไรแล้วกันค่ะพี่ แต่ว่าพี่อะช่วยเคลียร์เรื่องนี้ให้หนูหน่อย
แต่หน้าตอนนั้นตอนนี้นะ
สวัสดีครับคุณหนู
ดูไม่ไหวอะ
ไม่ได้เหรอ ดูไม่ไหวเหรอ
ไม่น่ะเออไม่กล้าดูอะคือดูแค่
ดูดิ
อีพีแรกอะหลังจากนั้นไม่ดูอีกเลย
เขินหน้าตัวเองเหรอ เฮ้ยแต่หน้าตอนนี้เปรี้ยวกว่าเยอะเลยเนาะ
เออสีผม
สีผมฮะ
คลิปนี้ก็ อันนั้นนะ
เออเมื่อก่อนผมตรงนี่ว่า
ใช่แล้ว
ใช่ไหมเมื่อก่อนผมตรง
คลิปนี้ก็ไม่เคยดู
ทำอะไรอ่ะ อ๋อที่เต้นน่ะนะ
คลิปเต้นใช่
อ๋อนี่เป็นคลิปแรกเลยนี่ที่เชอเต้นอ่ะ ใช่ไหมแล้วเต้นแค่นี้แหละ แล้วก็จบ
แล้วก็นี่นี่นี่พี่แชมป์อยากดูคลิปไหน
คลิปไหนอ่ะ พี่ชอบตอนเชอปิดตาไม่ชอบตอนเชอปิดตาข้างหนึ่งอ่ะ
ชอบทุกคลิป
ที่ตาบวมๆอะเออ
อนิเมะญี่ปุ่นเวอร์เวอร์
ที่ตาบวมๆอ่ะที่ตาบวมๆนี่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 จำได้เลย
อยู่ไหนวะนั่นอะนี่ไง
แบบอนิเมะมาก
โอ๊ยพี่แชมป์
อันนั้นผมยังสั้นอยู่เลยนะธรรมดาละเชอเป็นอะไรอ่ะ
สั้นแน่นอน โอ๊ยก็ชะตาอักเสบอะพี่แชมป์สงสัยต้องปิดตาเป็นเดือนเลยอะ
โอ้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็หาย
เนี่ยตาข้างเดียวยังสวยเลยพี่คะพิซซ่าได้หรือยังคะ
เด้อ
พิซซ่ารอสักครู่นะคะ
โอ้ยเชอพี่หิวแล้วอ่ะ
พิซซ่าที่สั่งได้แล้วค่ะ
เย้มาแล้วจะได้กินแล้ว
เดี๋ยวก่อนพี่แชมป์ให้เชอได้ถ่ายรูปก่อน
พี่ไม่ได้กินพิซซ่าจากเธอพี่จำได้เลย จนจบพี่ก็ไม่ได้กิน
เออใช่แต่ก็ได้กินไงหลังถ่าย
เธอถ่ายเสร็จยังเนี่ยพี่หิวแล้วเนี่ย
เรากินคนเดียวนะไม่แบ่งคนอื่น พี่แชมป์จะเร่งทำไมพิซซ่ามันก็ไม่ได้หายไปไหนซะหน่อย
พี่หิวแล้วอ่ะเชอ
งั้นให้เชอถ่ายอีกสองรูป
เสร็จแล้วเนาะ
เดี๋ยวก่อนพี่แชมป์ขอลง TikTok ก่อน
โอเคก็ได้
พี่แชมป์เอารูปไหนดีอะเนี่ยอันเนี้ยรูปหนึ่งสองแล้วก็สามเอารูปไหนดีอะพี่แชมป์มันไม่เหมือนกันเว้ยจริงๆอะมันมันมีนิดนึงคือเชอถ่ายเองงั้นเชอส่งรูปให้เอิญช่วยเลือกดีกว่า
เออมันก็เหมือนกันทุกรูปนั่นแหละ ลงลงไปเถอะ ว้าว
หยุดก่อนพี่แชมป์พี่เอิญบอกว่าพี่เอิญจะมากินด้วยเอาไปฟัง
ไม่ได้กินสักทีหนึ่ง หยิบแล้วก็ยังไม่ได้กินโหเชอหยิบแล้วก็ยังไม่ได้กินรอพี่เอิญไม่ได้หรอพี่เขากับแฟนเขาอะดีกันแล้วนะ
แล้วมันจะ กรีด ได้แล้ว
ยังไม่กินเลย
ก็บอกว่ารอพี่เอิญแป๊บนึง
ก็เนี่ยเดี๋ยวมัน
ก็พี่หิวว่าให้พี่เอิญเขาไปกินกับแฟนเขาไม่ได้หรอ
รอแป๊บเดียวพี่แชมป์เดี๋ยวเขาก็มาถึงแล้ว
โอ้ยไม่ได้กินสัก โอ้ย
พี่มาแล้ว
ไอ้นี่ค่อยดังค่อยดังปกติคลิปอื่นดังกว่านี้
อะไรอ่ะโอ๊ยพี่แชมป์
เฮ้ยเชอเป็นอะไรอ่ะ
โอ๊ยพี่แชมป์
หลังๆไม่ค่อยกรีดแล้วนี่หลังๆไม่ค่อยกรีดแล้ว
ขอร้อง ข้างหลังหลังๆก็กรีด
หลังๆไม่ค่อยกรีดแล้วเห็นไม่มีคลิปหนึ่งเดี๋ยวนะหลังๆนะพี่เห็นว่าอ้าวทำไมเธอไม่กรีดเลยใช่ไหม
คลิปไหนก่อน
คลิปไหนวะพี่จำไม่ได้แถว
ไออันนั้นปะ ที่เหมือนว่าเอ้าทำไมเธอไม่กรีด
ๆตูนไหมตูนไหมใช่ปะคลิปตูน
ไม่รู้
เชอรี่ลินทำไมเธอไม่กรีด
นี่ดูคลิปพี่เน็ต เน็ต
น้องของผมคุณเป็นใครมามาแกล้ง
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ขอโทษนะคะ ร้านนี้ถูกเจ๊งแล้วค่ะ
ไม่ต่างหูนี่หายไป
คุณเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่เหรอเนี่ย
ใช่ ผมเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่จริง
ไม่รู้หายไปไหนแล้ววะ
ใส่ข้างเดียว
แต่ร้านเนี้ย
เออใช่ใส่ข้าง
ได้ไงแฟชั่นเหรอ
ไม่ใช่ร้านของผมนะ
อีกข้างหนึ่งหลุด
อ๋อ
แต่ร้านเนี้ย
ไม่แล้วหลุดไปตอนไหน
ผมซื้อให้น้องสาวผม
<laughs> ไม่รู้ ทำไม
น้องเชอ
ก็เลยใส่อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานึง
ก็เรื่องของเธอแล้วนะ
<laughs> แฟชั่นปะ
อันนี้คือใส่ข้างเดียวหรือว่าหรือว่ามันหลุดตอนถ่าย
เออเรื่องนี้ไม่เกี่ยวผมนะครับทุกอย่างเป็นแผนของคุณหมดเลยครับ เรื่องผมน้องเชอเมื่อห้าปีก่อนก็เป็นแผนของตูนเช่นกันครับ
จริงๆใส่ใส่ข้างเดียวจริงๆใส่ข้างเดียว
นี่เป็นแผนของพวกคุณเหรอเนี่ย
ข้างเอาจริงก็คือหายแล้วทุกวันนี้ไม่รู้หายไปไหนแล้ว
เชอรี่ลินเราขอโทษนะ
จริงๆตอนถ่ายตอนนั้นตั้งใจใส่ข้างเดียว
ที่ทำให้เธอเข้าใจผิดอ่ะ
ช่างมันเถอะเรื่องมันผ่านมาแล้วอะ
แต่จริงๆรู้ป่าวว่าคลิปนี้มันดังเพราะอะไรรู้ป่ะ
เชอ สองคนเนี้ยจะเอาไง
นี่มันจะมีคนเต้นอยู่ข้างหลัง
งั้นเชิญจะเรียกรปภให้เอาตัวพวกมันออกไป
ไม่มันดังเพราะพี่เน็ต พี่เน็ตหล่อก็เลยดัง
พี่รปภคะ
ดังเพราะรป
มีอะไรครับ
นี่เพราะพี่เฟรมหรือเปล่าเอา
ภ
เอา
เออ
จริงอ่ะ
สองคนนี้ออกจากร้านด้วยค่ะ
พี่เฟรมวิ่ง
เออเฟรมจะวิ่ง
ได้ครับ
ไม่ได้ดังเพราะเราแล้วเรา
นี่นี่ ดังเพราะพี่ดังเพราะพี่พิมพ์พี่พิมพ์เต้นอยู่ข้างหลัง
ดูดูคลิปนี้เห็นมาเห็นตอนจบปะยิ้มยิ้มให้กัน
น้องของผมคุณเป็นใครมามาแกล้ง
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เมื่อกี้ไงที่
ขอโทษนะ
โคตรซีรีส์วาย
เนี่ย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 เห็นปะ
อ๋อ
ต่อต่อมาต่อมาเมื่อกี้ยังยืนยิ้มให้กันนะ
คิโมจินเนี่ย
ต่อมาต้องแบบพาลูกเขาไปคลอดอะ
นี่พวกเธอทำเกินไปแล้วนะ
เออใช่
แน่จริงคุณก็โทรไปสิครับคุณรู้เรื่องเนี้ย
ตอนเด็กยังแบบคบกันอยู่เลยโตมาต้องแบบ
พวกคุณทำอะไรคุณหนูอ่ะอ๋อคุณเซิน
พาลูกเขาจะคลอดแล้ว
มีธุระอะไรถึงมาที่นี่ครับผมได้ยินเสียงคุณบีในโทรศัพท์อ่ะ
แต่พี่บีเล่นดีนะ inner ดีอ่ะ
ไม่แล้วเบื้องหลังเดี๋ยว
แล้วคุณหนูผมอยู่ไหนใช่คุณหนู
ตามไปก่อน
อ่าอ่าอ่า
ที่เป็นลูก
เบื้องหลังพี่บีตอนถ่ายใช่ไหม ในในคลิปที่ออกมาบอกว่าเนี่ยเหรอคุณหนูเบื้องหลังเนี่ยเหรอคุณหนู
เออใช่ใช่ใช่พี่บี inner แบบ
อันนี้
inner
อันนี้ อันนี้อันนี้บอกว่า
inner inner พี่บีจะ
บอกว่าในคลิปในคลิปออกมาฮะคุณหนูมีตัวจริงฮะคุณหนู
อ้าวคุณหนู ใช่ใช่ใช่
คือแบบ
inner นี้เลย inner นี้ฮะคุณหนูใช่ใช่
แล้วแบบ เราเราตอนถ่ายผ่านไหลใช่ไหมมันจะเห็นหน้าพี่บีอะแล้วหน้าเธออะ หน้าอย่างเงี้ยแบบอย่าขำอะอย่าขำ
กันขำใช่ไหม ฮะคุณหนู
แบบ
ตัวโยกนะตัวเขาจะโยกโยก
แก่หรือเปล่าครับ
นี่นิ่งเลยนะ
ผมไม่เห็นนะครับ
อันนี้นี่
นิ่งเลยนะ
คุณหนูครับคุณหนู
แล้วถ่ายตั้งหลายเทค
จริงเหรอ
คุณหนูอยู่ไหนครับ
อยู่นี่ค่ะ
หนุ่มมาแล้ว
ทุกคนอะอยากดูคุณหนูส่งอาหารต่อใช่ไหมหนูก็เลยไปเปลี่ยนลุคใหม่มาค่ะ
หนูส่งอาหาร
ฮะ
เออ
คนนี้เนี่ยนะคุณหนู
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้า
นี่เลยครับลูกค้าใหญ่ของคุณ
ฮะคนนี้นะ
ต้องทำอย่างเงี้ย
ขอโทษนะครับที่ผมเข้าใจผิด
บริษัทคุณอะเตรียมกินมาม่าได้เลย
เตรียมกินมาม่าได้
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอะ
พี่คะเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ป้าครับ ช่วยขยับรถให้ผมหน่อยได้ไหมครับ แฟนผมจะคลอดแล้ว
ตอนนี้ฉันไม่ว่าง ฉันไม่มีเวลาไปย้ายรถให้คุณหรอก
มีเบอร์ป้าได้ไงก่อน
ทำไมป้าเป็นคนแบบนี้เนี่ย
โอ๊ยพี่
สงสัยไหม
อาจจะมีนี่ไงเขียนอยู่หน้ารถหรือเปล่า
หนูไม่ไหวแล้ว
ไหวไหมที่รักอดทน
ว่าถ้า
หรือว่าแจกเบอร์
ไว้ก่อนนะ
พี่คะพี่ไปดูแลแฟนพี่เถอะค่ะ
อารมณ์แบบว่า
เดี๋ยวหนูโทรเรียกคนมาย้ายรถเอง
ถ้า ถ้าอะไรนะถ้าจะเอารถออกให้โทรหาเบอร์นี้อะไรเงี้ย
ฮัลโหลค่ะ พี่ใช่คนที่ขั รถสีดำยี่ห้อนี้ไหมคะ
แล้วเธอก็ไปโทรตามอีกแบบว่าเขามาจอดขวางแล้วทำไมมีเบอร์รถเขาได้ไงก่อน
รีบมาดูเลยนะคะรถพี่อะโดนรถชนค่ะ
อย่ามาหลอกฉันเลย รถฉันน่ะ ไม่มีใครกล้าชนหรอก
ป้าร้ายมากเลยอ่ะ
ไม่เชื่อเหรองั้นก็ลองฟังเสียงนี้ดูก็แล้วกัน
จริงๆป้าเป็นคนดี แล้วดูรองเท้าเธอ
เชื่อหรือยังอะ
<clears throat>
นี่พวกเธอทำเกินไปแล้วนะ
แน่จริงคุณก็โทรเลยสิครับ
แต่มันต่างมันต่างกับตอนแบบคลิปแรกเลยเนาะ
รถพี่อะโดนรถชนค่ะ
หน้าเธออะ
รถฉันน่ะไม่มีใครกล้า
หน้าและทรงผมอ่ะ
ใช่หน้าผม
ชนหรอก
เชื่อหรือยังอะ
เธอใช่ไหมที่ทำให้รถฉันล้ม
ไม่คลิปแรกยังแบบ
ก็ถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยป้าจะมาเหรอคะ
ไม่ได้ฉีดหน้าไง
และที่สำคัญอะรีบขยับรถของป้าออกไปด้วย
ผมหน้าผม
ป้ารู้บ้างปะคะว่าคนในรถคันเนี้ยเขาจะคลอดลูกอยู่แล้ว
ป้านี่เองช่วยขยับรถให้ผมหน่อยได้ไหมครับแฟนผมจะคลอดแล้วอ่ะ
ฉันรู้ว่าฉันบังคุณอยู่ ฉันไม่ขยับแล้วจะทำไม
กล้องนู้นเหรอ
ก็ฉันก็จอดตรงเนี้ยมีอะไรปะ
เปล่า
แต่อย่างน้อยเราก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันนะครับ
เนี่ยดูดิตอนเด็กยังคบกันอยู่เลยตอนนี้เธอต้องมาไฟ
ใครบอกว่าฉันอยู่หมู่บ้านเดียวกับคุณ
เออ
ให้เขาพาลูกไปคลอดอ่ะ
อย่างฉันเนี่ยนะ
นั่นน่ะสิตอนนั้นยังมีงานเลี้ยงอยู่เลย
ไม่ได้อยู่หมู่บ้านกระจอกกระจอกแบบนี้หรอก
เฮ้ย
โอ๊ยปวดท้องเร็วๆหน่อยได้ไหมฉันไม่ไหวแล้ว
ถึงพี่เน็ต รีพายมาเลย
ผมขอร้องนะครับป้าเมียผมจะคลอดอยู่แล้ว
จริงเหรอ
จะรีบร้อนไปทำไม
โอ้
เด็กในท้องอ่ะอาจ
นี่ไง
กำลังดูคลิปเลยพี่เน็ตรีพายมา
จะไม่ใช่ลูกคุณก็ได้
ป้าครับผมขอร้องนะครับป้าผมขอร้องเถอะ
ถ้าไม่ไหวจริงๆก็คลอดในรถเลย
ก็คลอดในรถ
ถ้าเจอคนอย่างเงี้ยในชีวิตจริงอ่ะ
ก็ดีสิฉันอยากเห็นคนคลอดในรถ
เออ
ตบไหม
จริง
แล้วตอนถ่ายแล้วแบบ
ป้าโดนตีแล้วนะ
ตอนถ่ายอย่างนั้นนะเลยหงุดหงิดแทน
พี่นิงนี่ก็ไลน์ทุกคลิปเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่มีเคยเป็นคนนี้ไงคลิปนี้มีพี่เอิญ
ในใน มีคลิปไหนพี่นิ้งเป็นคนดีบ้างในของเราเนี่ย
ไม่มีเลยของเชออะ
ไม่มีเลยเหรอ
เออ
เป็นเพื่อนกันเพื่อนที่แสนรักอะไรเงี้ยมีไหม
มี ไม่มีนี่ไงเพื่อนรัก
พี่นิ้งร้ายอ่ะเนี่ย
ลิลินกินไหม
เนี่ยนะ
แต่เพื่อนรักมันต้องต้องดูที่พี่ดิงปีนเก้าอี้อันไหนวะนี่แหละ
ดูดิ อืม
มาล่าของเน็ตนี่เธอตบเราเหรอนี่เธอทำอะไรของเธออะ
ผมก็คือตัวเองก็มาวะ
ผมยุ่งเวอร์เวอร์ไม่ได้เซ็ตเลย
โอ๊ยเจ็บเธออย่าทำฉันเลยฉันกลัวแล้ว ฉันไม่แย่งเน็ตของเธอหรอกอย่าทำอะไรฉันเลยฉันกลัวแล้วฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
พี่เนทมาแล้วอ่า
เชอลิลี่นะตบหน้าฉันเราไม่ได้ทำนะเธอ
พี่เนทมีสาวเยอะ
นี่เธอทำแบบนี้อีกแล้ว
เออใช่
เนาะพี่เนทมีสาวเยอะเหมือนกัน
นิ้งเราขอโทษแทนเชอด้วยนะ
ทำเขาท้องไปเรื่อยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะนิ้งเดี๋ยวเราพาไปเลี้ยงน้ำ
<laughs> ฟ้องนะฟ้องนะทักฟ้อง
ก็ได้ เนทสั่งน้ำให้เราหน่อยสิ
เว้ยสั่งอะไรก็สั่งไปเถอะ
งั้นเอาน้ำยี่ห้อ
สั่งอะไรก็สั่งไปเถอะ
เออจำได้ด้วยเหรอ
นี่ค่ะน้ำที่สั่งเนทเธอนี่รู้ใจเราจริงๆเลยนะจำ
จำบทตัวเองได้ด้วย
แล้วพี่นิ้งก็จะกระโดดตึกฆ่าตัวตาย
ได้ด้วยว่าเราชอบกินน้ำยี่ห้ออะไรเอ๊ะอีกคนก็รับ
อีกคนรับ
ได้
เหมือนกันใช่
เหมือนกัน
ดูปะเนี่ย
ไหมคะใช่ค่ะรับเหมือนกันเลย
ใช่ไหม จำไม่ได้แล้วดูดูหมดเลย
ไม่
อันนี้คือใคร
นี่มันน้ำ
อีหัวเขียว
อ่ะใครไอหัวเขียวนี่คือใครกู
ของฉัน ฉันชอบดื่มน้ำยี่ห้อนี้
ไม่บอกบอกเขาก็รู้หมดอะดิ
น้องเป็นบ้าอะไรของน้องเนี่ย นี่คุณพูดอะไรของคุณเนี่ยมาหาว่าฉันเป็นบ้าได้ยังไง
อ่า
นิ้งเธอใจเย็นๆนะเธอเธอลงมาก่อน
เก้าอี้ว่ะ
น้องใจเย็นนะ อย่ามาจับฉันนะ นิ้งมันอันตรายนะเธอรีบลงมาก่อนเถอะ
ก็คือทะเลาะกันเรื่อง เชอกินน้ำตามพี่นิ้งยี่ห้อเดียวกัน
อันตรายตรงไหนเธอไม่พอใจฉันใช่ปะ
แล้วก็ไม่พอใจ
แน่จริงก็ตบฉันสิ
ไอ้จริงก็ตบอ๋อ
ครั้งแรกเลยนะที่มีคนมาขอให้ฉันตบอะเป็นไงบ้างอะ
ตบฉันสิตบให้เลยฮะ จัดให้ครับมะ
จัดให้
ขอมาน้องจัดให้
มาล่าของเน็ตนี่เธอตบ
อีกสักกี่คลิปอ่ะพี่แชมป์เลือกเอาไปเอาไปเลือกไป
ดูไปเรื่อยๆอ่ะพี่เลือกดีกว่า เรามาดูล่างๆดีกว่าเบื่อแล้วข้างบน
ขอร้องพักก่อน เอาบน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 มันสวยไง ก็ก็เลยอยากดูแต่บ่นบน
ดูลางๆ ดูล่าง
ต้องถ่ายรูปให้พี่หน่อย
มันเป็นรถของที่บ้านหนูนะคะ
เล่นละครเก่งนะเราอะ
ๆตอนตอนแรกสีผมเป็นยังไงสีผมสีเทาปะ
ไม่สิ
พี่ทำแบบนี้
ไม่แต่สีน้ำตาลไหม
โอ้สีเทาบ้านพี่แชมป์
ดูไม่เป็นผู้ดีเลยนะคะ
สีอะไร
ผู้ดีอะไรครับน้อง
น้ำตาลขนาดนี้เลย
น้ำตาลใช่ไหมน้ำตาลควันบุหรี่ปะ
พี่ขับเบนซ์ราคาสองล้านนะครับราคารถเบนซ์ของ
ไม่ใช่ไม่มีควันบุหรี่
เอาเหรอ
พี่อ่ะ
มันน้ำตาลแบบ
คือน้ำตาลเฉยๆเหรอ
ซื้อรถมอเตอร์ไซค์อย่างน้องอ่ะได้
น้ำตาลน้ำตาลเลย
อันนี้ต่ออยู่ใช่ไหม
เป็นยี่สิบคันเลยนะราคาก็เห็นเห็นกันแล้ว
ของต่อตลอดแหละผมจริงผมสั้น
ตกลงเนี่ยใครดูเป็นผู้ดีมากกว่ากันน้อง
ขนาดแค่ราคาเนี่ยพี่ยังจำผิดเลย พี่รู้ไหมคะว่าคันเนี่ยมันสองล้านห้านี่พี่เป็นเจ้าของจริงปะคะเนี่ย
สองล้านห้า
เดี๋ยวพี่เรียกแฟนพี่มาแฟนพี่อ่ะเป็นเจ้าของรถคันนี้
เป็นคลิปที่เรียกมาทางบ้าน
เอาสิคะเรียกมาเลยหนูก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าใครที่เป็นเจ้าของ
คลิปนี้เดินลงในเพจด้วยเห็นปะ
เดี๋ยวเจ้าของรถคันนี้เขาก็มาแล้ว น้องอ่ะ
เห็น
ขับรถกระจอกกระจอก
แบบว่าคน
เรียกมาทาง
ของน้องอ่ะ
แชร์ตั้งห้าหมื่น
บ้าน
ไปไว้ที่อื่นดีกว่า
ทำไมที่บ้านเราให้คนแบบนี้ยืมรถออกมาได้เนี่ยแต่ก็ดี
หน้าแบบเอื่อมละอา
จะได้รู้ว่าใครเป็นคนให้ยืม
ระหว่างรอเจ้าของมาลองฟังเสียงเครื่องเบนซ์ดูไหมน้อง
แต่จำได้ว่า
จะได้เป็นบุญหู
ถ่ายทั้งวัน
ไม่อ๋อ
ถ่ายทั้งวันอ่ะ
ใช่ถ่ายทั้งวัน
ยืนตั้งแต่เช้าอ่ะ
หกโมงเย็น
แล้วควันควันรถนี่ควันจริงปะ
น้องถ่ายรูปให้พี่หน่อย
มันเป็นรถของที่บ้านหนูนะคะ
โอ้โห
เล่นละครเก่งนะเราอ่ะ
ซีจีชัดเวอร์เวอร์
<coughs>
นี่ไงพี่เปรม living room
ไหน
นู่น
เออนี่ไงเป็น
นั่นไม่ใช่พี่เปรมนะ
ไม่ใช่
และ อี พี นั้นก็ไม่มีพี่เปรมด้วย
เอาเหรอแล้วพี่เบนมาทำอะไรเนี่ยอ๋อตอนความเดิมตอนที่แล้วหรือเปล่า
อ๋อ จบไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction ของพวกเราในวันนี้ ถ้าเกิดใครเนี่ยที่อยากดูคลิปต่อไปนะคะ
แล้ว
ก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็
ช่อง Super Idol Studio
กดแชร์ก่อน
ก็แชร์ก่อนเหรอ
กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊ง
ติ๊ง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 ตรงไหน
โอ้ยไม่มีความเป็นยูทูบเบอร์เลยพี่แชมป์เนี่ย
เอาใหม่
นะคะ ตามนั้นเลยค่ะ
<coughs>